สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยชั้นอนุบาลสองนะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ ก็เข้าสู่สาระการเรียนรู้ที่หกนะคะ สื่อสารทั่วโลกค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูผังสาระการเรียนรู้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะ กิจกรรมกับป้ายสัญลักษณ์ค่ะสองนะคะ ลักษณะของคอมพิวเตอร์สามนะคะ ชื่อเครื่องมือสื่อสารและประโยชน์ค่ะ แล้วก็สี่มารยาทในการสื่อสารค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์ค่ะ
ป้ายสัญลักษณ์ ป้ายสัญลักษณ์นะคะเขาบอกว่าป้ายสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายนะคะ โดยพื้นฐานหมายถึงสิ่งที่ใช้แทนความหมายของสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งใช้ในการสื่อความหมายหรือแนวทางความคิดมนุษย์เข้าใจไปในทางเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นในรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้ ในทางปรัชญานะคะ มักมีนิยามคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติ หรือแม้ในจักรวาลสามารถแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ค่ะคุณครูก็ได้บอกเกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ป้ายสัญลักษณ์ที่เด็กๆพบเจอบ่อย ในการทำกิจวัตรประจำวันคือป้ายรูปสัญลักษณ์ของห้องน้ำนะคะอ่าสัญลักษณ์ของห้องน้ำเนี่ยค่ะ
ห้องน้ำ
ก็จะแทนรูปร่างของ ของคนนะคะ
คนนะคะอ่า
ก็คือมีรูปผู้หญิงก็แสดงว่าห้องน้ำผู้
หญิง
หญิงถ้าเราเป็นผู้ชายก็แสดงแทนก็เป็นห้องน้ำผู้ชายแต่มันก็มีอีกค่ะคุณครูจอร์จอ่านเป็นคนที่นั่งรถเข็นก็
ผู้ชาย อ่าก็เป็นห้องน้ำคนพิการนะคะ
เราก็จะมี ใช่ค่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ที่นอกเหนือจากรูปผู้หญิงรูปผู้ชายก็เป็นคนที่นั่งรถก็คือก็จะแสดงสัญลักษณ์ของคนพิการก็จะเป็นห้องน้ำที่พิเศษกว่าคนธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ อ่าเวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำนะคะ สังเกตได้นะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำผู้หญิงก็จะเป็น
รูปผู้หญิงนะคะ
รูปผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะคะ
ใช่ค่ะอ่าถ้าเป็นผู้ชายก็รูปผู้ชายนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าเด็กๆสังเกตได้ง่ายเลยค่ะ รูปนะคะก็จะแทนสัญลักษณ์ของสิ่งของนั้นๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมวันนี้เลยค่ะ คุณครูต๊อดคุณครูต๊อดจะให้เด็กๆทำอะไรคะ
อ่าใบงานกิจกรรมในวันนี้นะคะเขาบอกว่าป้ายสัญลักษณ์นี้คือสถานที่ทำกิจกรรมใด
อ่า
อ่า
ป้ายสัญลักษณ์เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างนี้เลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆค่ะ ทำให้ทำกิจบอกกิจกรรมให้สัมพันธ์กับป้ายสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อเล็กและประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ด้วยการเขียนแล้วก็การลากเส้นค่ะ ประสบการณ์สำคัญที่ได้ก็คือการใช้ภาษานะคะอ่าการใช้ภาษาก็มีด้วย
อ่าทีนี้นะคะใบงานนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประนะคะลากเส้นโยงภาพสัญลักษณ์ไปหาภาพกิจกรรมให้สัมพันธ์กันค่ะ
เราไปดู อ่าเด็กๆดูภาพสิคะเหมือนเมื่อกี้เลยที่คุณครูยกตัวอย่างเป็นป้ายสัญลักษณ์การเข้าห้องน้ำค่ะจะมีรูปผู้หญิงแล้วก็รูปผู้
ค่ะ ใช
ชายอ่าเด็กๆสังเกตแล้วก็จะมีคำด้วยค่ะคำว่าห้องน้ำหญิง
่ ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย
ห้องน้ำ ชายให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประให้สวยงามแล้วก็ ถูกต้องนะคะ แล้วส่วนด้านล่างค่ะคุณครูจอร์จมันจะมีจุดสัญลักษณ์ที่ให้ลากคำ
อ่าอ่าให้ลากเส้นนะคะไปหา
ไปหา ภาพให้สัมพันธ์กันเด็กๆดูค่ะในนี้มีตั้งสามภาพเลยค่ะภาพแรกนะคะเป็นภาพที่เด็กกำลังเข้าห้อง
ภาพกิจกรรมอ่า นำ
น้้ำภาพที่สองก็จะเป็น
เด็กกำลังล้างจานนะคะล้างจานล้างถ้วยกาแฟในอ่างนะคะ
อ่า อ่าขอโทษด้วยค่ะภาพมันไม่สัมพันธ์กันอันที่สอง
อ๋อ
เป็นภาพ
เป็นภาพเออเด็กกำลังตอบเราอ่าเด็กล้างจานนะคะเด็กล้างจานอยู่
เด็กล้างจาน เหมือนกัน อ่าภาพที่สามนะคะก็จะเป็นภาพเด็กกำลังล้าง
ล้างหน้า
หน้านะคะอ่าภาพเนี่ยเราแล้วเรากลับไปมองเอ่อลองดูภาพสัญลักษณ์ว่าเป็นสัญลักษณ์การเข้าห้องน้ำฉะนั้นนะคะเราต้องโยงภาพไปหาคำไปหาภาพที่เด็กกำลังอะไรคะ
อ่ากำลังเข้าห้องนำ
เข้าห้องน้ำถึง้จะสัมพันธ์กับ
อ่า
ข้อความด้านบนนะคะ
ห้องน้ำผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าเป็นอันว่าเสร็จกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะคุณครูซอฟวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ
อ่าเวลานะคะทีนี้เรามาดูสิคะ อ่าก็บอกว่าให้เด็กเรียนรู้เรื่องนาฬิกาและการบอกเวลานะคะ
ตามเวลา ใช่ค่ะ อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูสิคะว่า ตอนนี้นะคะมีเวลาอะไรบ้างนะคะอ่าเด็กๆดู
อ่า เวลาอ่าช่องแรกนะคะช่องแรกนะคะ
จะเป็นเลขหนึ่ง
อ่าเลขเลขหนึ่งมีเลขศูนย์อ่ามีเลขศูนย์มีเลขหนึ่ง
เวลาหนึ่งนาฬิกานะคะเด็กๆก็คือเวลาหนึ่งนาฬิกานะคะเด็กๆดูสิคะเข็มสั้นจะต้องอยู่ในเลขตรงเลขหนึ่งนะคะเข็มยาวจะต้องอยู่ในเลขสิบอะไรคะ
ใช่ สิบสองค่ะ
สองใช่ค่ะเราเขาจะอ่านว่าเวลาหนึ่งนาฬิกาอ่าเราเราไปดูเวลาถัดไปเลยค่ะเวลาสองนาฬิกาค่ะคุณครูจอร์จ อ่าเข็มยาวจะอยู่ที่เลขหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าไม่ได้นะคะเข็มยาวเออเข็มยาวจะต้องอยู่ที่เลข
เฮ้ยเข็มสั้น สิบสองแต่เข็มสั้นจะต้องเลื่อนไปอยู่ที่เลขสองนะคะก็หมายความว่าสองนาฬิกานะคะถัดไปเลยค่ะสามนาฬิกาเข็มยาวเข็มสั้นก็
สิบสอง สอง
เถิบจากเลขสองไปอยู่ที่เลข
สาม
สามนะคะแต่เข็มยาว จะต้องอยู่เหมือนเดิมนะคะที่เลขสิบสอง
ใช่
อ่าเมื่อสามนาฬิกาแล้ว ถัดไปก็จะเป็นเวลา
สี่นาฬิกาค่ะ
เข็มสั้นก็อยู่ที่เลข
สี
สี่นะคะเข็มยาวก็อยู่ที่เลขสิบสองค่ะ
่ สิบสอง
ถัดไปเลยค่ะ เวลาห้านาฬิกานะคะเข็มสั้นก็จะต้องติ๊กตอกติ๊กตอกหมุนไปอยู่ที่เลข
ห้า
ห้านะคะเข็มยาวก็ยังอยู่ที่เลขสิบสองเหมือนเดิมถัดไปเลยค่ะคุณครูจอร์จ
สิบสอง อ่าถัดไปนะคะห้านาฬิกาแล้วก็ไปหกนาฬิกาค่ะ
อ่าหกนาฬิกา เข็มสั้นนะคะ ก็ต้องอยู่ที่เลข
ที่เลขหก
หกนะคะ เข็มยาวต้องอยู่ที่เลขสิบสองอ่าเมื่อหกนาฬิกาแล้วก็เด็กๆก็จะเป็นเวลาที่เด็กๆบางคนก็จะตื่นนอนแล้วนะคะ
สอง ใช่ค่ะ
ในตอนเช้านะคะ มันจะมีหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นนะคะ
หกโมงเย็น
ถ้าเป็นหกโมงเช้าเด็กๆก็จะตื่นนอนหกโมงเย็นก็จะอยู่ในช่วงที่เด็กๆทานข้าวหรือว่าออกกำลัง
ได
กายนะคะอ่าเราไปดูที่คะถัดไปเลยค่ะ
้
เมื่อเลขหกแล้ว นาฬิกาก็หมุนรอบไปอีกหนึ่งชั่วโมง เข็มสั้นก็อยู่ที่เลข
เจ็ดค่ะ
เจ็ด เข็มยาวก็อยู่เลขสิบสองก็เป็นเวลา
เจ็ดนาฬิกา
เจ็ดนาฬิกานะคะ เมื่อเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ เข็มยาวเข็มยาวก็วนไปรอบเลยค่ะ จนครบหนึ่งชั่วโมง เข็มสั้นก็เคลื่อนไปอยู่ที่เลข
แปด
แปดนะคะ เข็มยาวก็อยู่เลขสิบ
สิบสองค่ะ
สองเป็นเวลา
แปดนาฬิกาค่ะ
แปดนาฬิกาค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นเวลาเก้านาฬิกา
อ่า
เข็มสั้นก็เคลื่อนจากเลขแปดไปสู่เลข
เก้าค่ะ
เก้านะคะอ่าเข็มยาวก็อยู่เลขสิบ
สองเหมือนเดิมอ่า
สองนะคะเราก็จะเรียกเวลาเก้านาฬิกานะคะ
เก้านาฬิกา
ถัดไปเลยค่ะ เมื่อเข็มสั้นอยู่เลขเก้าก็เข็มยาวก็หมุนวง รอบไปจนถึงเลขสิบสองแล้วก็เข็มสั้นอยู่ที่เลขสิบก็จะเป็นเวลาสิบนาฬิกานะคะ
สิบ อ่า สิบค่ะ
ถัดไปเลยค่ะคุณครูจอร์จ
อ่าถัดไปนะคะ หมุนจากเลขสิบหมุนเป็นวงกลมนะคะก็เข็มสั้นก็มาอยู่ตรงที่เลขสิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ดนะคะ
อ่าสิบเอ็ดนะคะเข็มสั้นก็จะอยู่ที่เลขสิบเอ็ดเข็มยาวก็จะอยู่ที่เลขสิบสองนะคะ
สิบเอ็ดค่ะ อ่าถัดไปเลยค่ะผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง
อ่า อ่าหมุนไปอีกนะคะหมุนไปอีกหนึ่งรอบนะคะเข็มทีนี้เข็มสั้นนะคะก็จะอยู่มาที่เลขสิบสองเข็มยาวก็อยู่เลขสิบสอง
นะคะ หมุนรอบเลย สิบสองเข็มยาวก็อยู่เลข สิบสองเช่นกันนะคะ ก็คือเวลาสิบสองนาฬิกานะคะสิบสองนาฬิกาในตอนกลางวันคือเที่ยงวันสิบสองนาฬิกาในตอนกลางคืนคือเที่ยง
อ่า
คืนนะคะให้เด็กๆเรียนรู้เวลานะคะ เข็มสั้นนะคะจะบอกชั่วโมงเข็มยาวจะบอกนาทีนะคะ
โมงเข็มยาวจะบอกนาที
เข็มยาวค่ะ มันจะไม่หยุดนิ่งนะคะ มันจะวิ่งรอบไปจนครบตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองก็จะครบหนึ่งชั่วโมงก็คือหกสิบนาทีนะคะ
อ่า อ่าทีนี้เด็กๆนะคะมีนาฬิกาอยู่ข้างๆไหมคะสังเกตนะคะจะมีเข็มสีแดงๆนะคะเขาจะวิ่งอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตลอดเวลาเขาเรียกว่าเข็มวินาทีนะคะ
ใช่ค่ะนาฬิกาบางเรือนก็จะมีเข็มสีแดงค่ะแต่นาฬิกาบางเรือนก็จะไม่มีเข็มสีแดงนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
แตกต่างกันไปอยู่กันที่การออกแบบของนาฬิกา
อ่า
นั้นๆนะคะอ่าหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะ ในเรื่องของนาฬิกาเรียนรู้เวลาวันนี้นะคะ คุณครูเคและคุณครูโต๊ดนะคะก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี